ครับผม ไม่ไม่ได้มา
ไม่เอาพี่
ที่นี่มีรถประมูลอะไรอยู่ที่นี่บ้าง เดี๋ยว
ไปกันเถอะคินทารอส แปลงร่าง
นี่ทำไมถึงไม่เป็นฉันน่ะ
ความแข็งแกร่งของข้าจะทำให้เจ้าร้องไห้ จงเช็ดน้ำตานั้นทิ้งไปซะเถอะ
เฮ้ยเอาลุงฉีดฟิลเลอร์มา ผมขอดูหน้ากันชัดหน่อย เอาครับฉีดฟิลเลอร์มา
ไม่ไม่ต่อยต่อยนานยัง
พี่โอพี่ชายชิงธงเล่นไงพี่
เล่นพี่พี่ผมเล่นพี่
แข็งจ้ะ
ครับผมครับ
พี่นิวของของผมครบเลยอยากเข้าเลยได้ปะ ของครบแล้ว
สวัสดีครับพี่เสี่ยวเออ
นิวอยู่นี่ไงน้อง
ไหนอ่ะ
พี่เสี่ยวเออสวัสดีครับ
นี่น้อง
อ้าวคุณคือใครอ่ะ
โจ๊กไงโจ๊ก ลืมโจ๊กอีกแล้ว
ผมของครบเลย
โจ๊ก
ก็ไปคราฟดิคราฟดิมันให้คราฟเลย
เออครับ
ว่าไงนะครับ
ได้เล่นได้เลย
สวัสดีครับพี่เสี่ยวเออ พี่เสี่ยวเออลืมผมอีกแล้ว
ไม่ต้องหวัง ซ้อมแบบระหว่างนี้ซ้อมซ้อมไปก่อน พี่ก็จะเข้าอย่างเดียวเลยพี่
เออสรุปคุณชื่ออะไรอ่ะ
ฮัลโหลว่าไงน้อง
ผมนะครับผม
ว่าไงน้องเออว่าไง
ว่าไปเลย
ใช่ใช่ใช่
คุ้ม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  คุ้มทุกป้าคุ้ม
เป็นไรหรือเปล่า
เออคุ้ม
ไม่ใช่
คุ้มเว้ยสองล้านแปดเองคุ้ม
ไม่ใช่
อืมอืม เลขอะไร
โอ้มีเธอเฮียทรัพยากร
หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่ใช่ไหม หนึ่งสองสี่โอเคโอเค
ทรัพยากรเยอะเลย
กดอีกันด้วยนะ ไม่ยืนยืนกันอยู่ไม่ลืมกดกันนะ
ครับกดแล้วครับกดแล้วครับ
ผมก็ลงทะเบียนเรียบร้อย
จูบุจูบุ
เออคุณชื่ออะไรครับ
โจ๊กโจ๊กครับโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
รุ่นรุ่นพี่ผมอยาก
โจ๊กครับ
อยู่ด้วย เนี่ย
พี่เสี่ยวเออ
เล่นกับพวกผม
หา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอัน โอ ซี ของผมฝนตกแล้วครับ ขออนุญาตใช้อัน หูฟังกัน
ผมขอโทษ ผมกู้ stream ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องดูสล็อตอีกทีหนึ่งนะผมไม่รับปาก
โอเคครับ
ครับ
แก๊ปมันก็แก่เหมือนกันแก๊ป
พี่ทำอะไรเนี่ยมันว่างตอนนี้มันว่างอยู่แบบสองสามไปดูมีคนมา
เอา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 
ประกาศอีกสิบนาที ระบบจะทำการลบยานพาหนะ
ครับพี่นั่นใช่นี่หรือเปล่าครับ
ขอให้เหล่านักซิ่งทุกท่าน
ใครนั่นไม่ใช่นี่
เก็บยานพาหนะของท่านให้เรียบร้อย ก่อนถึงเวลากำหนด ขอบคุณ
ครับผมอย่าแทงอย่าแทงกันเลย
เออไม่ได้ตั้งเราเลย
มาคนเดียวเอาหมด เฮ้ยพวกกัน
ต่อพี่ปา
เดี๋ยวเออ เดี๋ยวเออ เดี๋ยวเออมาหาเฮียหน่อยเร็วเดี๋ยวเออ
เฮ้ยยะ อืม ยะ ยะ
คอยศูนย์แล้วเด้อ กดคอยสองมันต้องซ้ำ กดคอยสองมันต้องซ้ำ เอ้าอยู่ดีๆก็ล้ม ธงอยู่ไหน แบนมันลงมา ก้าวพิตา
ลง
ดักรูแป้ว ดักรูแป้วเร็ว เรียบร้อยดี
โอ้ โอ้เอาตายตาย เออ
ว้ายลูกเมียผมด้วยแอะ
อุ้ยโทษ
เอ๊ะกาเฟย กาพิตา เฮ้ย เอ้ยมีดบลูทูธโอ้ย เดี๋ยวก็ซ้ำให้สลบ ธงอยู่ไหนเนี่ย
ยาเฮ้ยยา อืม ยา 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 โย ยา
ก็ค่อยสวงมันต้องซ้ำ ก็พี่ต่อ
ว่าไงจ้า
ผมน่าจะได้นะ ไม่ได้นะ
โหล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  โอโบ โหล
เป็นเด็กดีอยู่วะ
ไม่มีหมู
โบไปไหนโบ
พยายามด้วย
วิ่ง โดนโดนวิ่งไป
ย่า
โดนแดงเข้า
ฝากลูกเมียผมด้วย
โย่ โย่ โย่
ขอร้องเถอะ
ช่วยไม่ได้นะ
โมโมทาโรสไปเลย
พระเอก มาละ
ดงของผม ไม่ ดงของผม
ใครได้อะพี่ ใครได้อะพี่ ใครได้อะพี่
ผมมีโบให้ตั้งหลายตัว
เอาไงเนี่ย แล้ว
ครับพี่
โอ้พี่ไม่อัปเดตเลย
ครับครับ
อะไรนะ ใช่ ได้เลยครับ
ติดนี่จะมา